เด็กยุคนี้นะฮะเวลาเวลาเขาอยากจะรู้อะไรเนี่ยเขาจะ search Google หรือว่าโซเชียลใช้อินเทอร์เน็ตในการที่จะหาคำตอบ พอมันมีคำตอบปุ๊บมันก็มีคำตอบเยอะแยะไปหมดนะคำตอบนั้นมันก็จะรวดเร็ว ทีนี้ปัญหาของมันก็คือมันไม่ใช่ความรู้ที่เรียกว่าที่เรียกว่าปัญญานะฮะหมายถึงว่าถ้าเราจะเกิดปัญญาได้เนี่ยมันต้องมันต้องเกิดจากสองฝั่งก็คือข้อมูลนะแล้วก็ ทดลองเด็กยุคนี้มันจะมีแต่ข้อมูลข้อมูลข้อมูลแล้วมันก็จะคิดว่าข้อมูลนั้นนะมัน final แล้วนะมันคือสติปัญญาแล้วนะพอมันมาสู่ในสิ่งที่มันจะต้องเน้นภาคปฏิบัติซะส่วนใหญ่อย่างเช่นเล่นดนตรีเนี่ยปัญหาของมันก็คือมันก็คือมันไม่รู้ไง <laughs> แต่มันคิดว่ามันรู้นึกออกไหมคือข้อมูลเนี่ยมันจะบอกได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเช่นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องความรู้รอบตัวอะไรต่างๆนะมันมันมันสามารถที่จะ search แล้วก็ จบเลย มันเหมือนท่องจำอ่ะมันเหมือนจำแบบนั้นแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีคำตอบเดียว เมื่อวานประวัติศาสตร์เคยเกิดอะไรขึ้นมามันก็เกิดแบบนั้นมันมันไม่ไม่มีทางเปลี่ยนแบบนั้นได้นะแต่แต่เล่นดนตรีเนี่ยมันคือไลฟ์สไตล์มันคือภาคปฏิบัติมันคือการดำเนินชีวิตนะเด็กยุคนี้ก็จะดูเหมือนดูเหมือนเก่งดูเหมือนฉลาดแต่ว่าความเก่งฉลาดนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญญาจริงๆแล้วเขาก็จะไม่ออกไม่ออกไปปฏิบัติเพราะเขาคิดว่ามันคือคำตอบแล้วพอเวลามันเห็นมันเล่นหรือเห็นอะไรมันดูอุ้ยมันดูมันดูแบบดูเหมือนรู้เยอะข้อมูลเยอะพอทำงานจริงๆทำงานไม่ได้แล้วอีก part หนึ่งก็คือพ่อแม่จริงๆแล้วในยุคนี้นะครับพ่อแม่จะถูกปล้นเงินมากกว่าเด็กมันมีสินค้าและบริการต่างๆที่ขายฝันให้พ่อแม่จริงๆผมว่าไปไปมาๆมันคือการฝากขายฝันให้พ่อแม่มากกว่าขายฝันให้เด็กคนซื้อคือพ่อแม่ถูกปะเขาก็ต้องขายฝันให้ให้ให้พ่อแม่สมมติการที่เราจะเล่นกีตาร์ได้การที่ร้องเพลงได้การที่เราจะมีชื่อเสียงหรือต่างๆนานาเป็นไอดอลหรือต่างๆนานามาเรียนกับผมสิ มาอยู่สถาบันผมสิผมทำให้ได้และเนี่ยเห็นไหมผมก็จะเอาแคตตาล็อกมาให้ดูว่ามีคนนี้นะครับอย่างนี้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 นะเพื่อให้ซื้อสินค้าหรือว่า บริการนั้น นะแต่ความเป็นจริงการที่เราจะมีชื่อเสียงได้การที่เราจะเก่งได้เราต้องให้ให้ให้คนคนนั้นแล้วต้องปล่อยลูกออกไปเผชิญโลกออกไปเจ็บปวดออกไปโดนเขาด่าไปโดนโดนเขาแกล้งนั่นถึงคนเราถึงจะเก่งได้พ่อแม่ไม่ต้องการให้อย่างนั้นเหมือนที่ตัวเองเคยเป็นเขาว่าไปพอมันมีสินค้าและบริการแบบนี้มามันมีคนคอย guideline ให้มันน่าจะไม่หลงทางนะพ่อแม่ก็ซื้อซื้อความหลอกลวงเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วพ่อแม่ก็รู้แต่ว่าหวังว่าเล็กๆน้อยๆว่ามันจะมีทางด่วนให้ลูกได้เก่งหรือการที่เราจะโดดเด่นนั้นมันมันเป็นเรื่องของการโดนด่าเพราะว่าอะไรเพราะคนที่ชอบเราไม่ต้องพูดถึงหรอกเราชอบอยู่แล้วแต่ถ้าคนด่าเนี่ยเราก็จะต้องรับมือกับมันประสบผลสำเร็จหรือการที่เราจะโด่งดังเนี่ยมันก็คือเราเป็นสินค้าเราเป็นสินค้าให้เขาการเป็นสินค้าก็คือเราก็เป็นทาสไม่ต่างแล้วเอาเอาลูกไปขายเอาตัวเราไปขายเขาก็ต้องขูดรีดอะไรบางอย่างหรือว่าต้องต้องให้เราใช้แรงงานหรือใช้อะไรต่างๆนานา ก็คือเป้าหมายคือทำเงินได้ถูกป่ะ พอทำเงินได้ เขาก็เอาเราไปขายในสถานที่ที่มันสามารถที่จะสร้าง value ได้เขาก็ได้ผลประโยชน์เมื่อไหร่ที่ลูกเราทำเงินได้มากเท่าไหร่ลูกเราก็จะดังเท่านั้นแต่ในทางกลับกันสินค้าและบริการเนี่ยหลอกล่อก็คือคุณจ่ายมาดิคุณจ่ายมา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 ยิ่งเยอะมันยิ่งมีทางด่วนนะยิ่งเยอะมันยิ่งมีทางสบายนะ แต่สุดท้ายถ้าผมถามว่าถ้าลูกคุณเนี่ยทำเงินไม่ได้แล้ว วันหนึ่งเงินคุณหมด ถ้าลูกคุณยังขายไม่ได้อยู่ แล้วสุดท้ายก็คือคนที่รับกรรมก็คือเด็กว่ากู fail ละพ่อแม่ส่งให้ไปเรียนให้อะไรเสียเงินไปตั้งเยอะกูทำอะไรไม่ได้ เด็กก็จะเกิดความเครียดนะเด็กเด็กยุคนี้ก็จะมีความเครียดการต่อต้านสังคมต่างๆนานาทำยังไงได้ให้ลูกของคุณนะทำงานได้ เมื่อไหร่ที่ลูกคุณทำงานได้ ไม่ต้องมีใครมาผลักดันอะไรเลย เงินมันจะนำทางเอง แต่อีโก้พ่อแม่นั้นนะจะต้อง support ลูกให้ได้มากที่สุด ลูกต้องสบายไม่ต้องหาเงินก็ได้ฉันใช้เงิน ซึ่งมันตรงกันข้าม